Got a car, tell me where you want to go. We can chase the sun down south to Mexico. Got them sounds, tell me what you want to hear. Turn the speakers loud till we bleed from the ears. Run away, turn the page. We'll live in endless summer. Elevate, wide awake. We'll live in endless summer. We'll live in endless summer. We'll live in endless summer. Got no cash. Tell me what you want, I'll buy. We can live like kings on credit cards tonight.
MaeDue มาเก็บเห็ดนะคะวันนี้ อุ้ยเดี๋ยวพาไปดูเพิ่งเข้ามาในป่า เห็ดอันนี้เยอะมากเลยค่ะ แต่ว่าวันนี้ MaeDue ตั้งใจจะไม่เก็บเห็ดนะ <laughs> จะมาเข้าป่าเก็บเห็ดถ่ายคลิป นี่ เห็นไหมคะนี่ เป็นป่าเลยค่ะ เห็ดอันนี้จะมีเยอะมากเลยนะ เห็ดอันนี้เต็มเลยค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยมาเก็บ เพราะว่าอันนี้เพิ่งเข้ามา เพื่อน MaeDue ไปนู้นละ หัวฟูหน่อยนะคะวันนี้เพราะว่ามูสหมดค่ะ ก็เลยบอกให้พิมพ์ไปซื้อให้นะ นี่ ดอกเห็ด เต็มเลย นี่ค่ะเต็มเลย MaeDue เจอเห็ดมันปูหนึ่งดอกค่ะ เฮ้ยไม่ใช่ อันนี้ดอกหนึ่ง แล้วก็ตรงนั้นด้วย อ้าวนี่ไม่สวย อันนี้นิ่มแล้วนะคะ ได้ดอกเดียว เดี๋ยวตัดขากันนะ นี่ดอกนี้สวย perfect ไปไปต่อกันค่ะ เพื่อน MaeDue ขึ้นไปละ วันนี้ MaeDue ก็จะมาเก็บให้เพื่อนนะ อ่าเจอเห็ดมันปูอีกแล้วค่ะ นี่ MaeDue เจอเห็ดมันปูอีกแล้วค่ะ นี่ อุ้ยลบ นี่กลุ่มหนึ่ง แล้วก็ตรงนู้นมีอยู่ ดอกหนึ่ง เดี๋ยวดูดอกนี้กัน โอ้ยนี่นิ่มแล้วค่ะ เน่าแล้ว เอาไว้ให้เขาโตอยู่เนี่ย นี่มาดูดอกนี้ เห็ดพริกซบก็มีแต่ว่ามันแก่แล้วอะ เดี๋ยวดูนะ ตรงนี้มีอ้อๆเดี๋ยวเดี๋ยวมาดื้อดูก่อน ผ่านเกณฑ์แม่ดื้อเปล่า อ่ะผ่านแข็งอยู่อ่ะ เนี่ย มันจะเป็นขนๆแบบเนี้ย ต้องเอาขนๆนี้ออกก่อนนะ โอ้ย บางคนเขาก็เรียกเห็ดขี้ไก่ขาง ขี้ไก่ขางก็คือไข่ของแมลงวันนะ ว่าจะไม่เอาก็มาเจออ้อๆจนได้ สงสัยต้องเอาแล้วค่ะ นี่ น้องน่ารักเชียว แม่ดื้อคันเข่านะ คันเข่าเก็บเห็ดนะ นี่ค่ะ ดอกนึง หากินอยู่รอบต้นนี้นะคะ บ้านแม่ดื้อแม่ป่านี้ไม่มีเห็ดผึ้งนะ เห็ดผึ้งเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยเยอะแล้วเมื่อก่อนเห็ดผึ้งเยอะ ตอนแม่ดื้อมาอยู่นอร์เวย์ใหม่ๆไปเก็บเห็ด ตอนนั้นก็เก็บเห็ดไม่ค่อยเป็นเนาะไปกับแบบพี่ๆเพื่อนๆที่เขาแบบว่าเคยเก็บเห็ดที่ไทยเนาะแม่ดื้ออยู่ไทยก็ไม่เคยเก็บเห็ดนะ เขาพาไปเก็บก็เลยไปเก็บกับเขา ก็ได้เรียนรู้มาว่าไหนกินกินได้อะไรเงี้ย อะไรที่ไม่เคยทำก็มาทำอยู่นอร์เวย์นี่แหละค่ะ อยู่ไทยไม่เคยทำอยู่นี่ได้ทำหมดทุกอย่างนะ กับข้าวกับปลาเอ่ยอะไรเอ่ย แต่ก็ดีค่ะ เพราะว่าชีวิตมนุษย์มันก็ต้องเป็นอย่างเงี้ย มันจะสบายไปตลอดชีวิตซื้อแกงถุงกินตลอดชีวิตมันก็เป็นไปไม่ได้เนาะ ไปต่อค่ะ อันนี้เห็ดปวก อันนี้เห็ดอร่อยนะเนี่ย แต่มันแห้งแล้ว อุ้ย มันแก่แล้วค่ะ นี่ เห็ดปวกของแม่ดื้อ แก่แล้วเอาไม่ได้ ดอกนี้ก็ใช่นะ แต่ยังแข็งอยู่เลยอ่ะ เอาเถอะเด็ดละโหดอกนี้ใหญ่ เอาหน่อยเสียดาย ตัดขาแล้วนะคะเมื่อกี้เพราะว่ามือที่ MaeDue ถือกล้องถือมีดอยู่ อยากได้เห็ดปวกให้น้องเก๋จัง เพราะ MaeDue มีเยอะนะ MaeDue ไม่เก็บอีกห้าปีก็ไม่เป็นไรนะเห็ด MaeDue เยอะ นี่เห็ดปวก เอ้ารอยใครตัดขามีคนมาแล้วเหรอเอ้า ใครมาดึงไว้เนี่ย เก๋เก๋มาทางนี้หรือยัง เนี่ยแหละเห็ดอร่อยเอาไปย่างนะแล้วทำแจ่วเห็ดอย่างแซ่บ ตรงนี้ได้สามดอก อ้าวเหยียบเห็ด <laughs> หนึ่ง สอง สามดอกแต่ดอกนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ยังแข็งอยู่ ขายาวเชียว เนี่ยนะเดี๋ยวมาจัดการตรงนี้ ตั้งกล้องก่อน โอ้ขาสวยๆเนี่ยดอกสวยๆจะเป็นอย่างนี้นะ เมื่อก่อนป่านี้เห็ดปวกเยอะนะแต่เดี๋ยวนี้ไม่เยอะแล้วสงสัยพวก MaeDue มาเก็บไปหมด แต่ MaeDue ก็ไม่เอาขาไปนะถ้าใครเห็น MaeDue เก็บเห็ดจะรู้นะ MaeDue ไม่ไม่เอาขาไปนะ MaeDue ตัดทิ้งยาวด้วยไม่ได้แบบ ไม่ได้เหลานะแบบตัดเลย เอาแต่สวยๆจริงๆค่ะ โอ้ยเหนื่อย ดูเห็ดอันนี้เต็มไปหมด ว่าจะไม่เอาเดี๋ยวคงต้องเอาแล้วมั้งเนี่ย นี่มาเจออีกกลุ่มนึงละ ไม่มีเห็ดอะไรให้เก็บนะปกติ MaeDue ก็ไม่ค่อยจ้า อ่ะเดี๋ยวขึ้นไปเดี๋ยวขึ้นไป นี่ไปเดี๋ยวไปถ่าย โอ้ขายาวมาก ไม่ได้เหยียบเห็ดนะไม่เห็นเห็ด นี่แบนเลย นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง ตรงนี้ดอกหนึ่ง อันนี้เขาเรียกเห็ดปวกนะ เอาไปย่างในเตาอบนะ แล้วก็เอาไปตำแจ่ว สุดยอด เนี่ยได้หลายดอกเลย ข้างล่างนู้นยังมีอีก เดี๋ยวแม่ดื้อจะลงไปเก็บนะ นี่เห็นไหม ขาเบ้อเร่อเลย นี่อีกดอกนึง นี่ ไปเดี๋ยวขึ้นไปตัดขากัน แม่ดื้อเอากองมาตรงนี้ นี่ค่ะ แม่ดื้อตัดขายาวนะ แม่ดื้อไม่ค่อยชอบขาเท่าไหร่ แม่ดื้อชอบหมวกนะ โหดอกนี้แน่นตึกเลย ขาแน่นมาก เมื่อก่อนแม่ดื้อไปเก็บเห็ดกับน้า น้าแม่ดื้อจะบอกว่าเสียดายเอาไปหน่อยหมู แต่แม่ดื้อไม่เคยเสียดายนะ ตัดแบบว่า ของมันได้มาฟรีแล้วมันไม่จำเป็นต้องเสียดายอะ โหดอกนี้แข็ง อ้อๆเลย อันนี้กำลังอ้อๆ เนี่ยตัดครึ่งหนึ่งเลยนะเนี่ย เอาขาไปก็กินไม่อร่อยเหมือนตรงหมวกนะ หมวกอร่อยกว่า นี่สวย หมดละ เนี่ยวันนี้ก็ได้เยอะแล้วนะ ถ้าเกิดแม่ดื้อจอดไอ้เก็บทักกันตะแลนนี่ใส่ได้เต็มถุงแล้ว ไปไปต่อกัน นี่น้องแอบอยู่ใต้ขอน <laughs> ดอกยังแข็งอยู่นะฮะ ไปต่อ เนี่ยสายเห็ดเนี่ย
ตายหมด
เสียดายเนาะ
นี่แก่ตายหมด
ถ้าเรามาตอนต้นเดือนจะดีแต่ว่าถ้าฝนตกก็ไม่ได้มาอีก
โอ้ย ได้อ่อนๆเลยเหรอคุณพี่
แต่ฝนตกไงมันก็ไม่ได้มาอีก ก็ต้องดูด้วย แดดก็ไม่มีครึ้มทั้งวัน
ได้แบบอย่างดีเลย
ทำไมทำไปทำมาพี่ได้เยอะกว่าวะ
รู้นะ
<laughs> แต่ว่าถ้าเกิดเขาแห้งไม่โดนฝนเขาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะ ถ้าชุ่มฉ่ำดีก็จะเป็นสีแบบนี้ ชุ่มฉ่ำ ถ้าแห้งก็จะลักษณะนี้ไม่ค่อยโดนน้ำ แต่ก็รสชาติเหมือนเดิมค่ะ นี่เจออีกแล้วค่ะ เห็ดขี้ไก่ขาง โอ้ดอกนิ่มละไม่เอา เห็นขาวๆนึกว่ายังแข็งอะแต่ดอกนี้ยังแข็งอะ นี่ดอกนี้ยังแข็งอยู่ ดอกนี้นิ่มละ ดอกนี้ก็นิ่มละ ไม่เอา ข้างล่างไม่สวย นี่ อันนี้ก็แก่แล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูดอกนี้ ดอกนี้มีไหมดอกนี้ก็นิ่มแล้ว ไป หาดอกใหม่ เสียดายเนาะ
โอ๊ย
ดูดีๆตรงใบไม้เออตรงใบไม้อะเปิดดู
ปวดหลัง
อาจารย์เชิญคุณพี่เจ้าตรงนี้ ดูสิเนี่ยเต็มไปหมดเลย
แต่ว่าขาไม่ค่อยใหญ่นะ
อืมโอ้ยเอาดอกนี้ก่อนดอกนี้ใหญ่ นี่ เป็นแถวเป็นแถวไปหน่อยขึ้นไปถึงโคนต้นไม้นั่นเลย อันนี้ต้นบลูเบอร์รี่ป่านะไม่ค่อยมีลูกเลย ไม่เห็นมีลูกเลยนานๆเห็นลูกนึงแต่ว่าบลูเบอร์รี่ป่าจะอร่อย จะเปรี้ยวๆหน่อย ตอนนี้เริ่มจะแบบ ร่วงหมดแล้วนะคะใบก็เหลือง ลูกของร่วงไปหมดแล้วฮะ เนี่ยใช่หมดเลยนะนี่ก็คือต้นบลูเบอร์รี่ป่านะ
มันมันบ่มีลูกมันเบิดแล้วจ้า
มันหมดแล้วกินไปแล้วหนึ่งลูกเมื่อกี้นี้ปากกลับบ้าน
มันหลาแล้ว
เฮ้ยของเก๋ดอกสวย
เน่าก็มีค่ะเต็มไปหมด
อันนี้พี่ได้หนักอยู่นะเนี่ยเกี่ยวไปเลยพี่ไม่เอาหรอก
อุ้ยดีแย่
ไป กลับบ้านได้เยอะยัง
ไป
นี่ได้เต็มถุงแล้วนะแม่ดื้อให้เพื่อนไปละ
เต็มถุงแล้วจากถุงน้อย
ไป